ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ ช่องคนเสพแคมป์นะครับผม ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือ น้องบราวนี่นะครับผม เป็น ตัวท็อปนะครับ เอ บี เอส สีน้ำตาล อันนี้ผมได้มาประมาณ หนึ่งเดือนเศษๆแล้ว แต่ว่า วันนี้ก็ไม่ได้มารีวิว เจ้าบราวนี่ให้ฟังนะครับ แต่ว่า จะมาบอกข้อผิดพลาดนะครับ ในกรณีที่ เพื่อนๆสมาชิกต้องการติดอุปกรณ์เสริมนะครับผม ที่ไม่ใช่ อุปกรณ์ที่มาจากศูนย์โดยตรงนะครับ นั่นก็คือ ตะแกรงหลังตัวนี้นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ผมจะให้ดู ตัวกันตกนะครับ ตัวที่ติดมากับรถนะครับ สังเกตดูบริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้ครับ จะมีรอยเว้าอยู่นะครับผม จะมีอยู่ทั้งสองด้านเลยนะฮะ ด้านนี้ก็มีรอยเว้าเว้าตรงนี้เนี่ย แต่ว่าตัวที่ผมสั่งมาใหม่นะครับ ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมาก ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ แต่ปัญหาก็คือ ตัวที่ผมสั่งมาใหม่นะครับ บริเวณ จุดยึดน็อตตัวนี้ครับ มันไม่มีรอยเว้าตรงนี้นะฮะเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะ มันไม่มีรอยเว้าตรงนี้ ทำให้เวลาติดตั้งนะครับ เอ่อ มันจะติดตรงมุมนะครับ ของมุมของ U-box นะครับ ปกติ ไอ้รอยเว้าตรงนี้นะครับ ผมเขาจะทำไว้สำหรับ เวลาที่ เอ่อ ทำทำหลบนะครับ มุมของ U-box นะฮะ U-box มันจะออกมนๆตรงนี้ มันจะเข้ากับเข้ารูปตรงนี้พอดีนะ ทั้งสองด้าน แต่ว่าในตัวที่ผมสั่งมาจาก Lazada นะ มันไม่ได้ทำการเว้าตรงบริเวณจุดยึดน็อตตรงนี้นะ ทำให้เวลาติดตั้งไม่สามารถที่จะ ใส่ U-box ให้มันสนิทได้นะครับ เว้นเสียแต่จะฝืนขันน็อตลงไปนะครับ แต่ว่าคงไม่ใช่สิ่งที่ดีนักนะ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหานะครับ ก็คือ การปาดนะครับ หรือตอนติดตั้งผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ พอดีให้ช่างเขาติดตั้งให้นะ ปาดนะครับ ปาดให้มีรอยเว้าตรงนี้ฮะ จากเดิมที่มันไม่มีรอยเว้านะครับ เพื่อที่จะให้มันใส่ได้พอดีนะครับ เวลา ใส่ U-box แล้วมัน มันจะไม่ค้ำนะครับ ส่วนนี้ถ้าไม่ปาดนะมันจะค้ำ U-box นะทำให้มันปิดไม่ทำให้มันปิดไม่สนิทนะฮะ ก็ต้องทำการปาด หลังจากปาดออกประมาณหนึ่งนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้นะครับ สามารถใส่ U-box ได้ขันน็อตได้แนบสนิทดีนะครับ อันนี้ก็คือข้อควรระวังนะครับ หากเรา สั่งซื้ออุปกรณ์ที่ไม่ใช่ของศูนย์บริการโดยตรงนะครับ โดยเฉพาะรุ่นนี้นะฮะ รุ่นนี้ แต่ถามว่าข้อดีมีไหม ก็ ข้อดีของมันก็คือ มันสวยงามนะครับ แล้วก็แข็งแรงดี บริเวณจากจุดนี้ มายังจุดนี้นะครับ ไม่ได้ยาวจนน่าเกลียดเกินไปนะครับ ก็ ถือว่า ยาวพอดีนะครับ พอที่เราจะสามารถ ติดตั้งกล่องได้ หรือว่าผูกมัดเต็นท์หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆได้นะครับผม แต่ ข้อเสียอีก ข้อหนึ่งนะฮะเป็นข้อเสียเล็กๆนะ ก็คือ ระดับของเบาะกับตะแกรงนะครับมันต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับ ตะแกรงมันจะต่ำกว่าเบาะอยู่ประมาณ ประมาณหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วได้นะ ถ้าจะให้ดีนะครับผมว่ามันควรจะเสมอกับเบาะเลยนะฮะ ในกรณีที่เราจะไม่ติดกล่องนะฮะเราสามารถที่จะวาง กระเป๋าสัมภาระของเราลงไปบนนี้ได้เลยนะครับซึ่งมันจะกินพื้นที่ ทั้ง บนตะแกรงแล้วก็บนเบาะนะครับเพราะว่ากระเป๋าสัมภาระขนาด สี่สิบถึงสี่สิบห้า ลิตรมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะในการที่จะไป กางเต็นท์ต้องพกกระเป๋าต้องใช้กระเป๋าขนาด สี่สิบถึงสี่สิบห้า ลิตรถึงจะเพียงพอนะฮะ หรือถ้าเราจะ ติดอุปกรณ์เสริมอย่างพวกตะแกรง สำหรับ ใส่กล่องหรือว่าใส่กระเป๋าที่ สำหรับ ขนขนอาหารนะพวก แกร็บฟู้ดแกร็บไบค์อะไรพวกนี้นะถ้าสมมุติว่า มันต่างระดับกันนะเราก็ต้องติดจากจุดนี้มาจะยื่นออกมาด้านหลังยื่นยาวออกมาด้านหลัง แต่ถ้ามันเสมอกันก็คือเราสามารถติดให้มันเยื้องมาบริเวณนี้ได้นะครับ บริเวณนี้ได้ทำให้การทรงตัวแล้วก็การควบคุมรถดีขึ้นนะ อ่านะฮะถ้าสมมติว่ามันเยื้องมาบริเวณด้านหลังมากเกินไปนะมันจะทำให้การทรงตัวเรา ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็โอเคนะครับผมว่าผมก็พอใจในระดับหนึ่ง แต่เวลาติดตั้งต้องมีอุปกรณ์นะครับ แน่นอนก็คือ เครื่องเจียร์ลูกหมูนะครับผม แล้วก็ต้องมีความชำนาญในงานช่างต้องเคยถอดประกอบ พวกรถมอเตอร์ไซค์บ้างนะครับ ตอนที่ผมติดตั้งก็คือผมลองลองติดตั้งด้วยตนเองเอ่อด้วยตนเอง ปรากฏว่ามันไม่สามารถติดตั้งได้นะครับก็เลยไปให้ช่างที่ร้านเขาติดตั้งให้นะ ก็ เสียค่าบริการไปแค่ ห้าสิบ บาทนะ ก็ถือว่าสวยงามโอเคนะฮะแข็งแรงดีนะ ก็โอกาสข้างหน้าก็ผมจะหากล่องมาติดนะสักใบหนึ่งขนาด สามสิบถึงสี่สิบ ลิตรนะฮะเพื่อใส่อุปกรณ์ ส่วนใครที่ อยากจะ ทราบรายละเอียดของ เอ่อมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้นะครับแกรนฟิลาโน่รุ่นไฮบริดเนี่ย เอ่อตัวไฮบริดนะรุ่นรุ่น เอ บี เอส นะฮะตัวนี้เป็นตัวท็อปนะเดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ดูภายหลังนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่อง ตะแกรงนะฮะตะแกรง ซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริมที่เราซื้อมานะจาก ร้านค้าหรือว่าจากเว็บไซต์ ต่างๆ ซึ่งมันไม่ใช่ของศูนย์โดยตรงนะฮะ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการติดตั้งบ้างเล็กน้อย เพราะฉะนั้นใครจะซื้อรุ่นนี้ก็ดูดีๆนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ ผมว่าที่ขายอยู่ใน Shopee Lazada ก็คงมี มีไม่กี่รุ่นนะ ลักษณะหน้าตา แบบนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันหมดนะ ให้สังเกต ที่สำคัญก็ให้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 สังเกตบริเวณจุดยึดน็อตนะ ต้องมีการเว้าแบบนี้นะ ไม่งั้น เวลาติดตั้งก็เราใส่ U-box เวลาใส่ U-box เราจะไม่สามารถขันน็อตได้สนิทนะครับ ต้องมาเจียปาดออกนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ